ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้รวบรวมประมูล และเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี เอส เอช เอ็ม คิว ศูนย์ห้าเก้าเก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ พบกับพระเครื่องพุทธคุณดีของขลังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ ขอเสนอตอนส่องพระเครื่องคนดัง ไปรับชมกันได้เลยครับ จตุพร พรหมพันธุ์ ห้อยพระสมเด็จงาช้างแก่ เรามาพูดถึงเรื่องราวและประวัติความเป็นมาของจตุพร พรหมพันธุ์กันก่อนดีกว่าครับคุณผู้ชม จตุพร พรหมพันธุ์ เกิดเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยแปด ชื่อเล่นตู่ เป็นนักกิจกรรมและนักการเมืองชาวไทยเคยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ปัจจุบันเป็นประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ จตุพร เป็นอดีต โฆษกพรรคไทยรักไทย และอดีตสสระบบบัญชีรายชื่อของพรรค แจ้งเกิดทางการเมืองจากการเป็นผู้นำนักศึกษาช่วงเหตุการณ์พฤษภาทมิฬ พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า เมื่อเกิดการปราบปรามผู้ชุมนุมที่ถนนราชดำเนิน และผู้ชุมนุมย้ายไปปักหลักที่รามคำแหง โดยมีจตุพรขึ้นเวทีปราศรัยด้วย โดยร่วมกับเพื่อนๆนักศึกษาอีกหลายคน เช่น อุสมาน ลูกหยี วัชรเพชรทอง นายจตุพรทำงานการเมืองโดยมีกลุ่มนักศึกษารามคำแหง พรรคศรัทธาธรรม ที่ตัวเองเป็นผู้ก่อตั้ง จึงมีชื่อที่รู้จักกันดีในสมัยเรียนว่าตู่ศรัทธาธรรม เป็นฐานกำลังคอยเคลื่อนไหวเช่น การให้กำลังใจพตท.ทักษิณชินวัตร การมอบดอกไม้กกต.การเดินขบวนไปหน้าสำนักงานหนังสือพิมพ์ผู้จัดการ ในสมัยที่พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเคลื่อนไหวขับไล่พตท.ทักษิณชินวัตรออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เข้าสู่วงการการเมืองครั้งแรกโดยการสังกัดพรรคพลังธรรม ในช่วงที่มีชัยวัฒน์ สินสุวงศ์เป็นหัวหน้าพรรค ต่อมาได้เริ่มมีความใกล้ชิดกับภูมิธรรม เวชยชัย รองประธานมูลนิธิอาสาสมัครเพื่อสังคมในขณะนั้น ซึ่งต่อมาทำให้ได้มีส่วนร่วมในการก่อตั้งพรรคไทยรักไทย เรามาพูดถึงสมเด็จงาช้างแก่รุ่นแรกหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ต้นตระกูลของหลวงพ่อเดิมเป็นชาวนาอยู่ในหมู่บ้านหนองโพ ต้นรากเดิมโยมบิดาของท่านได้ถือกำเนิดที่บ้านเนินมะกอก อยู่เลยหมู่บ้านหนองโพไปประมาณสองสถานี ต่อมาได้แต่งงานอยู่กินกับโยมมารดาของหลวงพ่อเดิม ซึ่งเป็นชาวบ้านหนองโพ และย้ายมาประกอบอาชีพอยู่ที่บ้านโพ โยมบิดาของท่านชื่อเนียม ส่วนโยมมารดานั้นชื่อผู้ ในระยะที่โยมบิดามารดาของท่านประกอบอาชีพอยู่นั้น ตรงกับสมัยหลวงตาชมเป็นเจ้าอาวาสวัดหนองโพ นามสกุลของหลวงพ่อคือ ผู้มณี หลวงพ่อเดิมถือกำเนิดในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสาม วันพุธแรมสิบเอ็ดค่ำเดือนสามปีวอก ตรงกับวันที่หกกุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยสาม ฟ้าก็ได้ส่งให้หลวงพ่อมาจุติในโลกมนุษย์ เพื่อยังความร่มเย็นเป็นสุขให้แก่พุทธศาสนิกชน คู่วัดหนองโพ และจังหวัดนครสวรรค์ เมื่อท่านถือกำเนิดมาเป็นลูกผู้ชายของตระกูล ย่อมเป็นที่ยินดีปรีดาของโยมบิดามารดา เป็นที่ยิ่ง จึงขนานนามท่านว่าเดิม เมื่อเยาว์วัยของหลวงพ่อเดิมนั้น หลวงพ่อเดิมเกิดในตระกูลชาวนา เมื่อเยาว์วัยท่านก็ได้รับการนำเข้าไปหาพระหาวัด โดยการศึกษาของชาวนาหนองโพในตอนนั้นมีศูนย์กลางคือวัดหนองโพ เมื่อพ่อแม่ต้องการให้ลูกของตัวเอง มีความรู้ก็นำดอกไม้ธูปเทียน เข้าไปถวายเจ้าอาวาส นอบน้อมถวายบุตรแห่งตน เข้าเรียนในสำนัก โดยกล่าวคำว่า ขอฝากลูกของกระผมหรือดิฉันไว้ในปกครองดูแลจะดูด่าว่าตีสั่งสอนอย่างไรก็แล้วแต่ท่านจะเห็นสมควร ระยะที่จะนำบุตรมาฝากวัดก็จะในฤดูแล้งคือระหว่างเดือนเก้าเดือนสิบและเดือนสิบเอ็ดเพราะว่าระยะนั้นว่างจากงานไร่นาเด็กจะได้ไม่เอาเวลาว่างไปเที่ยวเกะกะเกเรเข้าพวกพ้อง การศึกษาในสมัยนั้นจากบันทึกกล่าวไว้ว่า กระดานฉนวนหายากพ่อแม่จึงหาไม้กระดานใสให้เรียบและทำกรอบให้ถือถนัดมือ ลมไฟให้ดำและเอาข้าวเม่าดินหม้อทาให้ดำและใช้ดินสอพองอย่างชนิดผสมคล้ายๆชอล์กในปัจจุบันเขียนลงไปเมื่อเวลาพระให้เขียนแล้วอ่าน เมื่อเขียนเต็มแล้วก็เอาน้ำลายลบเวลาลบทาสีดำที่ทาไว้ลอกก็ต้องหาดินหม้อผสมกันแล้ว ทาทับตากให้แห้งจึงนำเอามาเขียนต่อการเรียนเขียนอ่านมักจะทำเวลากลางวันเป็นส่วนใหญ่ โดยมีพระบางฆราวาสบ้างช่วยกันสอนให้เขียนอ่าน ตกเย็นถึงกลางคืนหลังจากกลับบ้านไปกินข้าวกินปลาแล้วพระทำวัดเย็นเสร็จก็พากันมาวัดต่อการเรียนกับพระที่วัดสิ่งที่สอนกลางคืนก็คือการสวดมนต์บทต่างๆอันเป็นพระพุทธมนต์เช่นพระอิติปิโสถวายพรพระและพระคาถาต่างๆวิธีการเรียนก็คือเข้าไปหาพระตามกุฏิแล้วขอเรียนโดยท่านจะสอนให้วันละท่อนสองท่อนแล้วแต่สติปัญญาของเด็กแต่ละคน การสอนนั้นบางองค์ก็ใจดีเด็กๆชอบเรียนบางองค์ก็ดุเพราะวิชาอาคมแข็งเรียกว่าร้อนวิชาเด็กก็มักจะกลัวแต่พ่อแม่ชอบว่าพระดุดีกำราบจอมแก่นแทนพ่อแม่ได้เลยและมักจะสอนดีมีคนมาฝากลูกหลานเข้าเรียนกันมากจนรับไม่ไหวการสอนหนังสือไทยสอนจนอ่านออกเขียนได้ตามความจำเป็นในการดำรงชีวิตจึงให้หัดหนังสือขอมหนังสือใหญ่ คือหัดเขียนหัดอ่านหนังสือขอมอันเป็นภาษาที่จารึกภาเวทวิทยา ดังเดิมเป็นส่วนใหญ่ ท่องสูตรสนธิการเรียกนาม ชีวิตวัยรุ่นของหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเดิมนั้นชอบเลี้ยงสัตว์เมื่อท่านอยู่ในวัยรุ่นท่านชำนาญในเรื่องนกเขามากเรียกว่าดูลักษณะและฟังเสียงได้คล่องเข้าใจว่าเรียนมาจากนายพรานดักนกในหมู่บ้านท่านชอบดักนกลักษณะพิเศษประจำตัวพาเขามาโพกศีรษะปกติหลวงพ่อเดิมเมื่อรุ่นหนุ่ม จะไปไหนมักจะเอาผ้าขาวมาโพกศีรษะอยู่เสมอเรื่องนี้เล่าว่าโบราณเขาว่าคนผมหยิกหน้ากล้อคอสั้นฟันขาวมักจะไม่มีใครคบแต่หลวงพ่อเองแม้จะมี ผมบนศีรษะหยิกแต่ท่านกลับมีผิวขาวสูงโปร่งหน้ายาวศีรษะนูนอันผิดกับตำราแต่เมื่อท่านมีผมหยิกท่านจึงเอาผ้าโพกเสียเพื่อไม่ให้ถูกล้อเลียน ไม่มีนิสัยติดโลกีในวัยหนุ่มสาวนั้นหนุ่มสาวในหมู่บ้านหนองโพมักจะไปร่วมงานต่างๆเช่น ช่วยบ้านสาวปั้นด้ายทอผ้าช่วยทำนาช่วยทำงาน รอบกองไฟในเวลากลางคืนหมายตาสาวไว้เพื่อเป็นคู่มั่นคู่หมายต่อๆไปเรียกว่ามีโอกาสก็เกี่ยวพาราสีกันตามทำนองอยู่ในศีลธรรมอันดีซึ่งสมัยโบราณเขารักษาประเพณีอันดีงามไว้ผิดกับสมัยนี้มาก แต่ในจำนวนนั้นไม่มีหลวงพ่อเดิมอยู่ด้วยเพราะท่านไม่ชอบคืออาจจะเป็นกุศลประจำตัวของท่านที่จะบวชเรียนทำประโยชน์ให้แก่พุทธศาสนาเพราะไม่เช่นนั้นแต่ว่าท่านอาจจะไม่ได้เป็นหลวงพ่อเดิมให้เราได้พึ่งบารมีก็ได้ ในตอนรดน้ำศพหลวงพ่อเดิมนั้นพวกหนุ่มๆและคนแก่ที่นับถือองค์หลวงพ่อได้พากันไปอยู่ใต้ถุนศาลาอาบน้ำศพหลวงพ่อพร้อมทั้งเอาขันเอาแก้วหรือบางคนก็แหงนหน้าลองน้ำอาบศพหลวงพ่อ ต่างน้ำมนต์กลืนกินเข้าไปอย่างไม่รังเกียจด้วยศรัทธาสูงสุด ข้างบนก็ฉีกทิ้งจีวรหลวงพ่อให้ชุ่ยข้างล่างก็รองน้ำศพให้วุ่นหมด ลานวัดคนเดินกันเกลื่อนแทบจะหลีกกันไม่พ้น เมื่อหลวงพ่อจะแสดงปาฏิหาริย์คนที่กินน้ำอาบศพหลวงพ่อกลุ่มหนึ่งเมื่อเดินออกมานอกวัดก็เจอกับ อาลีอีกกลุ่มหนึ่งพอดีได้เข้าตะลุมบอนกันเป็นพักใหญ่กลุ่มที่กินน้ำอาบศพเข้าไป ไม่เป็นอะไรเลยมีแต่หัวบวมปูดส่วนอลีนั้นค้างแตกกันเป็นละนาวพอข่าวแพร่ออกไป คนก็ไปกินน้ำอาบศพหลวงพ่อกันอีกหลังจากกรวดน้ำศพก็ได้มีการตั้งศพหลวงพ่อสวดพระอภิธรรมมีเจ้าภาพจองกันยาวยืดจนครบร้อยวันในวันที่สิบกันยายนพ.ศ. สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบสี่ และได้เก็บศพของหลวงพ่อไว้เพื่อรอพิธีพระราชทานเพลิงศพ ในตอนนี้ได้มีผู้ศรัทธาในหลวงพ่อต้องการอิฐของหลวงพ่อเดิมได้พยายามลอบเข้าไปเพื่อจะดึงอิฐของหลวงพ่อก่อนที่ยังมิได้พระราชทานเพลิงด้วยความเลื่อมใส ถือเป็นเครื่องรางของขลัง กรรมการวัดรู้เข้าก็ต้องจัดเวรยามดูแลเพราะไม่เช่นนั้นกว่าพระราชทานเพลิงศพแล้วสรีระของหลวงพ่อคงไม่เหลืออยู่แน่เป็นที่น่าเศร้าสลดใจของผู้ที่ได้รู้ข่าวจึงได้ป้องกันไว้ก่อนจะสายไป ครั้นจะห้ามเสียเลยก็จะเป็นการทำลายน้ำใจผู้ศรัทธาจึงหาทางอื่นที่นุ่มนวลคือเฝ้าระวังกันเอา หลวงพ่อเดิม ชาตะเมื่อวันพุธแรมสิบเอ็ดค่ำเดือนสามปีวอก ตรงกับวันที่หกกุมภาพันธ์พศสองพันสี่ร้อยสาม หลวงพ่อมรณภาพเมื่อวันอังคารแรมสองค่ำเดือนหกตรงกับวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่เวลาห้าโมงสี่สิบห้านาที สิริรวมอายุได้เก้าสิบสองปีพรรษาที่เจ็ดสิบพรรษาครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ชมชอบคลิปนี้กันหรือเปล่าครับถ้าชอบอย่างไรฝากกดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ในครั้งต่อไป Eager of Know จะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้นโปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับวันนี้สวัสดีครับ